ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามอง สำหรับเรื่องราวความรักของนางเอกสาว โบว์เมลดาสุดศรี และอดีตหวานใจอย่างพระเอกหนุ่ม มิกค์ ทองระย้า หลังทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์ท่ามกลางความช็อกของแฟนๆ ซึ่งทางด้านหนุ่มมิกได้เผยว่าการเลิกราครั้งนี้ไม่มีใครเป็นมือที่สาม สาเหตุเป็นเพราะทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกัน ไม่มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องซึ่งหลังจากที่เกิดประเด็นขึ้นก็มีข่าวลือ ข่าวเมาส์หนาหูเยอะมากว่าสาวโบนั้นถูกพระเอกกและอตามจีบงานนี้หวยไปตกที่หนุ่มอาเล็กธีรเดชและหนุ่มเกรทวรินทร์ก็ออกมายอมรับแล้วว่าไม่ได้จีบสาวโบ ล่าสุดสาวโบว์เมลดาได้มาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงประเด็นดังกล่าวว่า กับหนุ่มอาเล็กธีรเดชมีการถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันพร้อมกับฝากติดตามรับชมด้วยซึ่งเป็นผลงานเพลงของศิลปินรุ่นใหญ่อย่างพี่ก้องสหรัฐส่วนเรื่องความรักที่อดีตหวานใจอย่างมิกค์ทองระย้า สาวโบเปิดใจต่อว่าไม่มีใครเทใครหรือใครบอกเลิกใครเราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วลดสถานะเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ ตอนนี้เพราะรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนก็นานกว่าการเป็นแฟนนะ